ระยะทางวิ่งสูงสุดที่ทำได้คือ 482 กิโลเมตร ตามมาตรฐานของ WLTP นะครับ คุณผู้ชมครับ ปัจจุบันมีรถยนต์พลังงานไฟฟ้าล้วนหรือ BEV เข้ามาจำหน่ายจริงในบ้านเราอยู่หลายรุ่นแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาดูกันว่ารถยนต์พลังงานไฟฟ้า 12 รุ่นที่วางขายกันจริงๆในบ้านเรา คันไหนมีระยะทางวิ่งไกลสุด มีระยะทางวิ่งได้สูงที่สุด โดยอ้างอิงจากสเปคของแต่ละรุ่นเลยนะครับ ไม่ใช่ตัวเลขจากการทดสอบการใช้งานจริงๆนะครับ 12 fomm one ในงบประมาณ 664,000 บาทนะครับ ซึ่งปัจจุบันก็อาจจะมีการลดราคาลงไปบ้างเล็กน้อย เป็นรถไฟฟ้าที่ออกแบบมาให้มีขนาดกระทัดรัดสำหรับใช้งานระยะสั้นๆ ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าซึ่งติดตั้งอยู่ที่ล้อหน้าของแต่ละข้างแบบที่เรียกว่า In-Wheel Motor นะครับ มอเตอร์ที่ล้อสองฝั่งทำให้มีกำลังรวมกันที่ 15 กิโลวัตต์ หรือประมาณ 20 แรงม้า ส่วนแรงบิดนั้นอยู่ที่ 560 นิวตันเมตร ก็คือ 280 นิวตันเมตร คูณ 2 มาจากแต่ละล้อนั่นเองนะครับ ทำระยะทางวิ่งได้สูงสุด 160 กิโลเมตร 11 Mine SPA1 ราคา 1,200,000 บาท Mine SPA1 เป็นรถยนต์ไฟฟ้าที่ผลิตแล้วก็พัฒนาโดยคนไทยนะครับ เป็นรถอเนกประสงค์พลังงานไฟฟ้าแบบ MPV 5 ที่นั่ง ใช้แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนขนาด 30 กิโลวัตต์ชั่วโมง ให้กำลังสูงสุดที่ 127 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 220 นิวตันเมตร ระยะทางการวิ่งสูงสุดทำได้ 200 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง โดยมีอัตราความเร็วสูงสุด 140 กิโลเมตรต่อชั่วโมง 10 Hyundai Ioniq Electric ราคา 1,749,000 บาท เป็นรถยนต์ซีดานที่มาพร้อมกับแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนโพลิเมอร์ขนาด 28 กิโลวัตต์ชั่วโมง ให้กำลังสูงสุด 120 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 295 นิวตันเมตร วิ่งได้ระยะทางสูงสุด 280 กิโลเมตรนะครับ ตามมาตรฐานของ NEDC อัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 ใช้เวลาเพียง 9.9 วินาที 9. BYD M3 ราคา 1,89,000 บาท รถตู้ไฟฟ้าอเนกประสงค์ของ BYD M3 จะมีให้เลือกทั้งแบบ 5 ที่นั่งแล้วก็ 7 ที่นั่ง ผู้นำเข้าคือ EV Society โดยมี PTTOR ซึ่งเป็นบริษัทลูกในเครือของปตท.นะครับ เป็นผู้สนับสนุนในด้าน service ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสถานีชาร์จ ซึ่งตอนนี้ก็มีการเปิดให้ใช้บริการในปั๊มน้ำมัน PTT Station 17 แห่งทั่วประเทศแล้ว จะใช้มอเตอร์ AC Permanent Magnet Synchronous ให้กำลังแรงม้าสูงสุดที่ 94 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 180 นิวตันเมตร แบตเตอรี่จะมีความจุอยู่ที่ 50.3 กิโลวัตต์ชั่วโมง สามารถทำระยะทางวิ่งได้สูงสุด 300 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้งนะครับ ราคาที่จำหน่ายก็จะอยู่ที่ 189,000 บาทสำหรับรุ่น 7 ที่นั่ง 8. Nissan Leaf ราคาณปัจจุบันก็คือ 1,490,000 บาท ซึ่งมีการลดราคาลงมาจากตอนที่เปิดตัวในราคา 1,990,000 บาท ใช้มอเตอร์ไฟฟ้า AC Synchronous ให้กำลังสูงสุดที่ 150 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 320 นิวตันเมตร แบตเตอรี่จะมีความจุ 40 กิโลวัตต์ชั่วโมง ระยะทางวิ่งสูงสุดของ Nissan Leaf จะทำได้ 311 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง ตามมาตรฐานของ NEDC ครับ 7. Hyundai KONA SE รถ crossover ไฟฟ้าขนาดพอๆกับเจ้า Honda HR-V แล้วก็ Toyota CHR นะครับ จะมากับมอเตอร์ที่ให้กำลังสูงสุด 136 แรงม้า แรงบิด 395 นิวตันเมตร ความจุแบตเตอรี่อยู่ที่ 39.2 กิโลวัตต์ชั่วโมง ระยะทางวิ่งสูงสุดจะได้ 312 กิโลเมตร ตัวนี้จะเป็นตามมาตรฐานของ WLTP นะครับ ความเร็วสูงสุด 155 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็อัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 ทำได้ 9.7 วินาที อันดับ 6 MG ZS EV ราคาจำหน่ายจะอยู่ที่ 1,190,000 บาท ก็ต้องบอกว่าสำหรับตัว MG ZS EV นี่มาแรงจริงๆนะครับ ตอนนี้เขามียอดขายเป็นอันดับหนึ่งในกลุ่มรถยนต์พลังงานไฟฟ้าในบ้านเรา มากับมอเตอร์ไฟฟ้าแบบ Permanent Magnet Synchronous ให้กำลังสูงสุด 150 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 350 นิวตันเมตร พร้อมกับแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนที่มีความจุ 44.5 กิโลวัตต์ชั่วโมง ระยะทางไกลสุดที่ทำได้คือ 337 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้งตามมาตรฐานของ NEDC นะครับ ความเร็วสูงสุดจะอยู่ที่ 150 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อันดับ 5 byd e6 ราคาที่ตั้งไว้ตอนที่เข้ามาจำหน่ายครั้งแรกก็คือ 1,890,000 บาท ปัจจุบันก็รู้สึกจะมีการลดราคาลงมาแล้วนะครับ หรืออยู่ที่ประมาณสัก1.3 ล้านกว่า เจ้า byd e6 เป็นรถอเนกประสงค์ MPV จะรองรับได้ 5 ที่นั่งนะครับ มากับมอเตอร์ไฟฟ้าแบบ AC Synchronous ให้กำลังสูงสุด 134 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 450 นิวตันเมตร พร้อมด้วยแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนฟอสเฟตความจุ 80 กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับ ระยะทางสูงสุดที่ทำได้คือ 400 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง ความเร็วสูงสุด 140 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อันดับ 4 Audi e-tron 55 Quattro ราคาจำหน่ายอยู่ที่ 5,099,000 บาท เจ้า Audi e-tron จะมากับระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ Quattro นะครับ มีมอเตอร์ไฟฟ้าติดตั้งอยู่ 2 ตำแหน่งที่ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง ส่งกำลังไปที่ล้อโดยตรง ให้กำลังสูงสุดที่ 360 แรงม้า แรงบิดมหาศาลนะครับ อยู่ที่ 561 นิวตันเมตร เมื่อ boost ก็จะเพิ่มเป็น 400 แรงม้า แล้วก็แรงบิดก็ไปที่ 664 นิวตันเมตรกันเลยทีเดียว ระยะทางสูงสุดที่ทำได้คือ 417 กิโลเมตร จากการชาร์จเต็ม 1 ครั้งนะครับ ตามมาตรฐานของ WLTP อัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 ทำได้ในเวลาเพียง 6.6 วินาที แล้วก็ 5.7 วินาทีเมื่อมีการ boost ช่วยนะครับ แล้วก็ความเร็วสูงสุดที่ทำได้คือ 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อันดับ 3 KIA Soul EV ราคาจำหน่ายจะอยู่ที่ 2,387,000 บาท นำเข้าโดยยนตกิจเกียร์มอเตอร์นะครับ ในนามของเกียร์ไทยแลนด์ ตัว Soul EV รถยนต์พลังงานไฟฟ้า 100% ตัวนี้จะเป็น generation ที่ 3 ของ KIA Soul แล้วนะครับ มาพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้าที่ให้กำลังสูงสุด 204 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 395 นิวตันเมตร ทำระยะทางได้สูงสุด 452 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง ตามมาตรฐานของ WLTP ความเร็วสูงสุดที่ทำได้คือ 167 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อัตราเร่ง 0 ถึง 100 อยู่ที่ 7.9 วินาที อันดับ 2 Jaguar I-Pace ราคาจะอยู่ที่ 5,499,000 บาท ผู้นำเข้าคือบริษัท Inchcape ประเทศไทยนะครับ เจ้า Jaguar I-Pace จะเป็นรถ Crossover Premium ที่ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าคู่นะครับ 2 ตัวแยกกันด้านหน้ากับด้านหลัง ให้กำลังรวม 400 แรงม้า แรงบิด 696 นิวตันเมตรกันเลยทีเดียว มากับแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนความจุ 90 กิโลวัตต์ชั่วโมง ระยะทางวิ่งได้ไกลสุดคือ 470 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง ทำความเร็วได้สูงสุด 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 ทำได้ในเวลาเพียง 4.8 วินาทีเท่านั้น พร้อมกับระบบขับเคลื่อน 4 ล้อด้วยนะครับ และอันดับ 1 ก็คือ Hyundai KONA SEL นั่นเองนะครับ ราคาจำหน่ายจะอยู่ที่ 2,259,000 บาท ตัวนี้จะมากับมอเตอร์ที่ให้กำลังสูงสุด 204 แรงม้า แรงบิด 395 นิวตันเมตร ความจุแบตเตอรี่อยู่ที่ 64 กิโลวัตต์ชั่วโมง ระยะทางวิ่งสูงสุดที่ทำได้คือ 482 กิโลเมตร ตามมาตรฐานของ WLTP นะครับ ความเร็วสูงสุด 167 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อัตราเร่ง 0 ถึง 100 ใช้เวลา 7.6 วินาที นี่คือข้อมูลเกี่ยวกับระยะทางที่ทำได้สูงสุดของรถยนต์พลังงานไฟฟ้า ที่มีจำหน่ายอยู่ในบ้านเราตอนนี้ทั้งหมด 12 รุ่นนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องพ่อมดรีวิวของเราไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ